ครับณขณะนี้กำลังซ้อมฝึกซ้อมนะครับ นักกีฬา โรงเรียน
จ้าคุณกูซื้อว่าอย่างจ้ะ
คำให้วิทยานะครับตอนนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมประจำวันพุธ วันพุธนะครับวันพุธทุกวันพุธนะครับตามนโยบายของท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนคำให้วิทยานะครับท่านบุญชมบุญหัวไหล ให้สโลแกนว่าต้องมีการฝึกซ้อมกีฬาครับเพื่อให้ เพื่อให้นักกีฬานักเรียนทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตอนนี้นะครับกำลัง ซ้อมนะครับฟุตบอลที่สนาม โรงเรียนคำให้วิทยาครับอ่าเพื่อเตรียมแข่งกีฬาสี กีฬาสีปีนี้ครับ
เฮ้ยกี่คนนี่
มีการจัดแน่นอนครับตอนนี้เชิญติดตาม
เรามีคนหนึ่งคนทำ โยง
นะครับติดตามการ ฝึกซ้อมได้เลยครับ
เออ น่าจังย่งเออจังแรงไปเยี่ยมเลย มันนั่น สั่งชื่อ วิระศักดิ์มันมาค่ะ
ครับครับ
เอิม เอิม
ตอนนี้นะครับกำลังฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลนะครับเพื่อเตรียมตัว ในการแข่งกีฬาสีปีนี้นะครับ ซึ่งปีนี้มีสีชมพูสีฟ้าและ สีส้มนะครับตอนนี้ กำลัง เลี้ยวเข้าไปโยนเข้าไปเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว อ่าตอนนี้เข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่าตอนนี้เข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่าตอนนี้ อ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ อ่าแล้วครับ การฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนคำไฮวิทยาครับ ตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการบุญชมบุญหัวไร่บอกว่าทุกวันพุธนะครับต้องมีการฝึกซ้อม นะครับปีนี้อ่าตอนนี้นะ ไอโรเบิร์ตไอโรเบิร์ตเตะยาวเข้าไปไปแล้วครับตอนนี้ ไปหน้าประตูอ้าว อ่าคู่ไก่คู่ไก่เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวมาผ่านไหมไม่ผ่านครับตอนนี้ไม่ผ่านเลี้ยวมาส่งให้ เลี้ยวไปเลี้ยวไป ไอ้เลี้ยวไปเอาเลี้ยวเข้าไปอ่าสวยครับสองประตูต่อศูนย์ อ่าสองประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ สองประตูต่อศูนย์แล้วอ่าเชิญแล้วครับ ตอนนี้นะครับ อ่า ดูนะครับตอนนี้ลูก สองประตูต่อศูนย์ ลูกเตะจาก กลางสนาม อ่าตอนนี้นะครับ ลูก อ่า อ่า เตะไปแล้วครับอ่า ไปหน้าประตูได้ไหมได้ไหม โยน เข้ามาเข้ามา ทันไหมทันไหมเอาตามไปตามไป เอา อ่าได้แล้วโยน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  อ้าวไปแล้วเก่งกล้า เอามาแล้วครับตอนนี้เอาเอามาแล้ว ผ่านไปไปโยนโยนเอาไปแล้วไปแล้ว นะครึ่งเวลาแรกนะครึ่งเวลาแรก โยนไปโยนโยนโยน โยนอ่า เยาวมาครับ ตรงหน้าประตู อ่านไหมอันนี้ โอ้โยนโยนแล้ว อ่าลูกนี้ประตูด้านทิศตะวันตกจับได้โยนยาวเข้ามา ผ่านไหมผ่านไหมโยนมา